สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไร่ชาวนาทุกทุกท่านนะคะ อัปเดตความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอบที่หนึ่ง จ่ายส่วนต่างประกันราคาข้าว โดยเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร ซึ่งธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร จะโอนเงินให้กับธนาคารแต่ละสาขา ตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งวดแรกนั้น เพื่อให้การดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี หกสามทับหกสี่ รอบที่หนึ่ง เป็นไปด้วยความเรียบร้อย กรมการค้าภายในออกประกาศคณะอนุกรรมการ กำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าว เรื่องกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และการชดเชยส่วนต่าง ราคาตามโครงการประกันรายได้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอบที่หนึ่ง งวดที่ ยี่สิบเก้า มติที่ประชุมครั้งที่ ยี่สิบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอบที่หนึ่ง งวดที่ ยี่สิบเก้า ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยว วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆ ณ ความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนี้นะคะ ราคาประกัน หนึ่ง ข้าวเปลือกหอมมะลิ สิ้นสุดฤดูเก็บเกี่ยว สอง ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามจุดสามแปด บาทนะคะ สาม ข้าวเปลือกเจ้า ตันละ เก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสองจุดศูนย์เก้า บาท สี่ ข้าวเปลือกหอมปทุม ตันละ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสิบเอ็ด บาทนะคะ ห้า ข้าวเปลือกเหนียว สิ้นสุดฤดูเก็บเกี่ยวค่ะ สำหรับการชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาประกันรายได้ กับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง มีอัตราส่วนต่างที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ใช้ในการจ่ายให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าว สำหรับการจ่ายเงินงวดที่ ยี่สิบเก้า ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้นะคะ หนึ่ง ข้าวเปลือกหอมมะลิ สิ้นสุดฤดูเก็บเกี่ยว สอง ข้าวเปลือกมะลินอกพื้นที่ ตันละ สองพันห้าร้อยเก้าสิบหกจุดหกสอง บาท สาม ข้าวเปลือกเจ้า ตันละ แปดร้อยสามสิบเจ็ดจุดเก้าเอ็ด บาท สี่ ข้าวเปลือกหอมปทุม ตันละ ห้าร้อยยี่สิบจุดแปดเก้า บาท ห้า ข้าวเปลือกเหนียว สิ้นสุดฤดูเก็บเกี่ยวค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เกษตรกรสามารถตรวจสอบเงินประกันรายได้เกษตรกรได้ที่เว็บไซต์ของเกษตรกรนะคะ และก็ที่ธกสทุกสาขานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินก็แวะมาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ